สาม ธันวาคม สองห้าหกหก สวัสดีครับ วันนี้ลุงทดลองใช้ เครื่องยิงประจุลบ หรือเครื่องกำเนิดพลังงานบวก ขนาด หนึ่งแสน โวลต์นะครับ อันนี้ในห้องนอน นะครับ ข้างล่างนี่ก็เป็น ตัว Pilot Lamp สีแดงแสดงสถานภาพการทำงานนะครับ ข้างบนตัวนี้ก็จะเป็นเห็นเนี่ย เป็นจุดขาวเล็กๆเนี่ยนะครับ เป็นหัวจ่ายประจุ ลุงไม่สามารถจะถ่ายใกล้กว่านี้ได้นะครับ เพราะว่า หนึ่งแสน โวลต์ นะครับ ระยะห่าง จาก แสงจุดเล็กๆเนี่ยซึ่งเป็นตัวจ่ายประจุลบเนี่ย กับกล้องเนี่ย ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร เข้าใกล้กว่านี้ไม่ได้ไม่ปลอดภัยนะครับ ก็คงจะถ่ายได้แค่นี้ แต่ขณะนี้ตัวกล้องเนี่ย ห่างจากหัวเข็ม ห้าสิบ เซนติเมตร ตัวลุงเนี่ยซึ่งยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยหน้ากล้องเนี่ยห่างจากตัวเข็มเนี่ยประมาณ เกือบหนึ่งเมตรนะครับ น่าจะประมาณ เก้าสิบ หรือ แปดสิบ เซนติเมตร ก็ยังได้รับรู้ถึงพลังงานลม เป็นกระแสลมของประจุลบ พุ่งมาปะทะ ที่ที่ร่างกายลุงนะ เดี๋ยวคืนนี้ ป้าหวานใจก็จะเป็นคนแรกที่จะได้นอน ภายใต้บรรยากาศประจุลบหรือพลังงานบวก เพื่อการบำบัดรักษา พยาธิสภาพ นะครับ หรือการฟื้นฟูสภาพร่างกาย ตามหลักการของ พ่อมดสายขาวหรือ Metaphysics แทนระบบเก่า ระบบเก่านี่เป็นระบบขนาด แปดพัน โวลต์นะครับ ซึ่งก็เทียบกันไม่ได้กับ หนึ่งแสน โวลต์ในขณะนี้ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรฮะ เพิ่งจะทดลองเดินเครื่องเป็นวันแรก เดี๋ยวถ้าเดิน ได้ผลประการใด อีกสักประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ก็จะมาอัปเดต ความคืบหน้าให้ดูนะครับ ว่าพยาธิสภาพนะ ดีขึ้นบ้างไหม ร่างกายแข็งแรงดีขึ้นมาบ้างไหมนะครับ สวัสดีครับ